สบายดีพ่อแม่พี่น้องมีข้าวพ่อแม่แม่พี่น้องมา มาเบิ่งปลาให้แมวเนาะ มาหาปลาให้แมวเนาะ มาหาเบิ่งในดีเก่าว่าสิได้บ่ มันเป็นลีเนาะ แต่เฮ็ดมาแต่โดนแล้วเดี๋ยวนี้ก็เศร้าเฮ็ดอยู่เนาะ ดีเก่าแต่ว่าเขาเศร้าเฮ็ด แล้วมาหาเบิ่งปลามาเกี่ยวแมวเนาะ อันตรายเนาะ ตามน้ำไป เป็นน้ำหองเนาะ ว่ามันมีปลาบ่ ดีเก่าแล้วปลาหน่อยได้เลย ปลามันขึ้นไปตามทางนี่เนาะ ขึ้นไปมันฆ่าผู้ฮีมันก็ลงมาหมดละ โอ้โห ปลานี่เป็นเป็ดอยู่เนาะ ผู้ปัญญาเศร้าบานเนาะ มันขาเบิ่งมันสิลงมาใหม่อีกว่าปลา ปลามีหลายเลยเนาะ ปลา ปลาหลายเนาะตัว มันบ่น่าจะลงมา วันนั้นมันเบื่อแน่นอนแล้วเป็นไรไปเนี่ย ปลาเลย ปลา อันนี้เป็นปลาสอยเนาะ นี่เป็นปลาสอย ปลาสอย นี่เป็นปลาโจกเนาะ ปลาโจก บ้านเพิ่นปลาโจกเนาะ นี่เป็นปลาสอย ปลาสอยป้าสอยดอกงิ้วเนาะตัวนี้ ตัวบ่ใหญ่ เป็นดีเก่าเนาะที่ว่าเขาใส่ บ่ได้ใส่รุ่นเนี่ย เขาพยายามเบิ่งเดี๋ยวไปเบิ่งอยู่หัวเนาะว่ามีปลาหลายบ่ อยู่หัวหม่องหัวขมอมเนาะ ไปเฮ็ดเฮือนหินแบบนี้ ปลาที่ขึ้นภูน่ะเนาะปลา แล้วก็มีเฮือนหินกันไว้เวลาน้ำมาแห้งๆมันสิบ่มันสิบ่โละตกเนาะ แล้วก็เป็นร่วงน้ำมา ดีน้อยๆเนาะบ่แม่นดีดอกต้อน เบิ่งว่ามีปลาบ่แถวๆ ซึ่งเป็นประมาณนั้นเนาะ ปลาขึ้นไปฮอดหั้นน่ะมันน้ำมันแห้งมันก็ขึ้นบ่ได้มันก็ลงมาเนาะ เดี๋ยวลงมากลับพู้นคือ เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านเนาะ มันสิได้สิได้เกลือแมวอยู่บ่บัดนี้เบิ่งก่อนเนาะ นี่แม่นบรรยากาศเนาะ แล้วฮู้น้ำที่ว่าปลาแล่นขึ้นมา ช่วงนี้ปลาบ่หลายช่วงนี้ เป็นยามแล้งก็ดีเป็นดีเก่าเนาะที่ว่าเขาใส่ไว้โดนเนี่ยเนาะ สภาพดีก็ประมาณนี้ เท่ไปแล้ว มีหลายฮู้ขึ้นเนาะปลาขึ้นฮู้นั่นเนาะ ขึ้นไปเลยจนฮอดเอาพี่น้อง บ่ไหลเกลือแมวอยู่พ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวไปหารอเบิ่งเขาหว่านแหว่าสิมีบ่ว่าสิไหลบ่ ว่าสิไหลพ้อคนหว่านแหบ่มื้อนี้ ปลาที่ใด ประมาณนี้